นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นตัวเองไหม เอาจิกเลย เจ็บเจ็บเจ็บ เอาจิกเลย นี่เห็นไหม เอาไปให้น้องซันนี่ดู น้องซันนี่ไม่เคยเห็นลูกไก่ เห็นไหม ไก่มันอยาก เห็นไหม เห็นไหม ไม่มีเพื่อนก็เอากระจกเป็นเพื่อนไง น้องซันนี่เห็นไหม เห็นลูกไก่แฝดไหม มันกำลังจะจิกตากัน เห็นไหมนี่ เห็นไหม เจ็บเจ็บ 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 เอาให้น้องซันนี่ดู นี่ จิกแล้ว จิกแล้ว เอาขี้ อย่าบอกนะว่าขี้ เอาจิกเลย เอาจิก เอางงใหญ่เลย เอา เอา เอาแล้ว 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 เอานี่ นี่ นี่ เขาจะมีเพื่อน เอาแล้ว มีเพื่อนแล้ว นี่ไง เห็นไหม เห็นไหม เขามีเพื่อนแล้ว เขาไม่ได้อยู่ตัวเดียว แม่ไม่ยอมให้อยู่ด้วย เอาเลย จิกกันเลย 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 นี่
จิกกันเลย
สองหน้า น่ะ น่ะ อ้าว ลูกเจี๊ยบกำลังหากิน นั่งลง ลูกเจี๊ยบกำลังหากิน อ้าว หากินสองตัวเลย เอาข้าวให้อาร์ตี้ เอาข้าวให้ไก่เร็วๆ ข้าว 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 อ้าว เอาให้ไก่ เอาแล้ว กินข้าวกับเพื่อนนะ กินข้าวกับเพื่อนนะไอ้เจี๊ยบ เออ อ้าว กินข้าว ลูกเจี๊ยบกำลังกินข้าว เห็นไหม อาร์ตี้เลี้ยงไก่ มีไก่แฝดอยู่สองตัว เอาจิกมันเลย จิกมันเลย เออ เอาละ เอาละ มีเพื่อนแล้ว ไก่มีเพื่อนแล้ว นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นตัวเองไหม เอาจิกเลย เจ็บเจ็บเจ็บ เอาจิกเลย นี่เห็นไหม เอาไปให้น้องซันนี่ดู น้องซันนี่ไม่เคยเห็นลูกไก่ เอ๊ะ เห็นไหม ไก่มันอยาก เห็นไหม เห็นไหม ไม่มีเพื่อน ก็เอากระจกเป็นเพื่อนไง น้องซันนี่เห็นไหม เห็นลูกไก่แฝดไหม มันกำลังจะจิกตากัน เห็นไหมนี่ เห็นไหม เจ็บเจ็บ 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 เอาให้น้องซันนี่ดู นี่ จิกแล้ว จิกแล้ว เอาขี้ อย่าบอกนะว่าขี้ เอาจิกเลย เอาจิก เอางงใหญ่เลย เอา เอา เอาแล้ว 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 เอานี่ นี่ นี่ เขาจะมีเพื่อน เอาแล้ว มีเพื่อนแล้ว นี่ไง เห็นไหม เห็นไหม เขามีเพื่อนแล้ว เขาไม่ได้อยู่ตัวเดียว แม่ไม่ยอมให้อยู่ด้วย เอาเลย จิกกันเลย จิกกันเลย จิกกันเลย